โอเคครับขอกลับดูทุกคนด้วยนะครับผมกิตติฮะก็ยิ่งเคยครับผมก็จะมาเล่นเกมดาบพิฆาตอสูรซึ่งผมจำชื่อเกมไม่จำเต็มไม่ได้ผมคิดถึง ก็จะเล่นในโหมด ปกตินะครับ โชว์โชว์นะครับ ให้ดูว่ามีใครใหญ่ครับ ซึ่งก็สายฟรีนะไม่เติมมาแต่คลิปแรกครับอีกคลิปแรกก็เล่นดูนะครับแต่แบบเต็มเบิ้ลเบิ้ลครับ อืม อืม แต่เป็นโคตรดังเลย โอ้โห อืม ตอนเฮียนั้นกูไม่ตอนนี้กูไม่ยินเฮียนั้นเลยเสียงเกมดังจัด เดี๋ยวแรกด้วย อืมอืม อืมอืมทำ อืมอืม อืมอืม อืม อืม ถึงดังแต่เสียงดังนะครับเสียงผมอาจจะเบานะครับ ก็ปัญหาอย่างเงี้ย เล่นได้ถึงเวลเล่นในวันวิวอัพไหมครับหรือว่าแค่นี้ ก็เป็นช่วงในช่วงในนั้นนะครับ ขันโดยยุงกัดผมเดี๋ยวนี้ อืม อืมอืม จบ เล่นวิวอัพจะได้ไม่รู้จักหกฐานเจ็ดจะเลิกเล่นครับ อืมไปไปในกาก ชีวิตในกากใส่งั้นน่ะ โหในกาก ชีวิต อืม อืม อืมอืม อืม อืมอืม อืม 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 อืมอืมกับ อืม โอเคครับสำหรับ part นี้ก็ไว้แค่นี้นะครับไว้เจอกัน part หน้าสวัสดีครับ ชอบมากกดไลค์ชอบมากกดติดตามไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย เจอกันครับ